มื้อนี้มาขายหมากเด้อพี่น้องรถเขาเจ้ามาซื้อบักหมากโลหกบาทเบิ่งเขาเจ้าขึ้นต้นหมากเด้อพุ่นพุ่นพุ่นฝีมือบ่พุ่นทั้งพุ่นฝีมือฝีมือเอาลูดลงมาสุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลยฝนตกตกลื่นดีร้อยเนาะ <laughs> ไล่ลงมาร้อย <laughs> เบิ่งตะเล็กสิได้รถพ่วงหนึ่งพี่น้องหมากได้หนึ่งรถพ่วงมันจะได้กี่ร้อยโลถึงไอ้นั่นนั่นที่พันมือเอาไว้ทำไรอะพันมือมันเป็นแผลเลยว่าไม่ให้มันเจ็บหรือผลพื้
อ๋อ
อ๋อขึ้นวันหนึ่งกี่ร้อยต้นได้นี่
ก็ขึ้นให้เรื่อยๆ
ชินแล้วเนาะขึ้นจนชิน <laughs> โอ้ยเราเห็นเราเหนื่อยแทน <laughs> เวลาขึ้นไม่นี่แล้วเวลาลงนู้นเนาะลุดลงแลเหมือนใบได้ไหมหกสิบโลดูไม่ถึง
ห้าเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดกิโลเราถึงเขาเอาไปส่งที่ไหนทางอีสานหรือเอาไปไหน
ต้องไปเวียดนามครับ
อ๋อเขาเอาไปทำมากที่ว่าแห้งเป็นแหวนเป็นแหวนนั่นมา
ไม่ไม่แต่นี่ก็อ่าออก ซึ่ง ตุ้งเวียดนามก็ยังไม่ใช่ว่าต่ำ
อ๋อเราเข้าใจว่าเขาเอาไปทำหมากแห้งที่ว่าคนอีสานเขากินกันทางนู้น
ไม่แก่มั่นแก่
อ๋อคนละอย่างกันเนาะ
อีกตั้งมั่นแก่
ถึงร้อยโลไหมนี่ ถึงไหมต้นวะ ถึงนะ ยังมีรุ่นไม่เลยมาอยู่บนต้นหรือว่าหมดแล้ว ยังมีใช่ไหม ถึงยิงนานไหมถึงเอาได้ขึ้นได้
ประมาณนี้ก่อน
อ๋อ ก็คอยมาแล่แล้วถ้าว่าถึงเวลาถ้าว่าเอาได้ วิธีชั่งหมาก กับสลับหัวสลับท้าย ถ้าเป็นเราชั่งพอได้ชั่งแล้วชั่งทีไล่ทีไล่ <laughs> ชั่งทีไล่ทีไล่ <laughs> คนไม่เข้าใจคนไม่เคยทำ
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าเมื่อเดียวห้าสิบแต่ใด ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดห้าสิบเก้า
โอ้ยสิบหก
อันเต็มรถกี่เท่าใดน้ำหนัก ถ้าว่าเต็มที่ว่าเคยทุกข์
เอ้ย ดักปั่นนะ อยู่ตึงมา
โอ้ตันว่าเนาะกันนั้น แสดงว่าเลี้ยงต้องฝีมือเนาะ ถ้าเลี้ยงไม่ฝีมือคือไม่ได้ไม่ถึงใช่ไหม แล่เหมือนว่าอีไม่ได้หมากขนาดนั้นเนาะ แล่รถกระชวงสั้นๆ <laughs> ได้ตั้งตันห้า
หนักแน่น
อ๋อ
หนักแน่
ต้องยีไปต่อไฟในเลยทีนี้
เรื่องห้าเลย
ให้เรื่อยๆไปเรื่อยๆจนคำนู้นเลยเนาะ ห้าสิบเจ็ดกับห้าสิบเก้า
นี้จังนะ
ไม่สั่งที่ จะได้ ที่โลเหรอ
ร้อยยี่สิบโล
ร้อยยี่สิบโล ร้อยหนึ่งก็จะได้หกร้อย
โลหกโล
หกสี่ยี่สิบสี่เหรอ หกสี่ยี่สิบสี่มาไม่เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบโลพอดี
อ๋อร้อยยี่สิบโลพอดี ไปหกร้อยกว่าบาท
เจ็ดร้อยยี่สิบบาท
อ่า สี่ห้ายี่สิบสี่หก
โอเคครับ
ครับไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก หกร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยได้เจ็ดร้อยยี่สิบบาท